หน้ากากวิเศษใส่แล้วหน้าเด็กลงเหมือนเจี่ยเฟย ริ้วรอยสิวหายไปในพริบตา แต่พอผ่านไปจู่ๆก็ทำให้สิวหนองขึ้นเต็มหน้า หน้าเหี่ยวย่นเหมือนอีแก่หนังเหี่ยวข้างบ้าน แนะนำหนังแก่กับ Goove Review วันนี้เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่จับได้ว่าผัวนอกใจ แอบไปกินต้มแซบกับเมียน้อยที่ต่างจังหวัด เธอเลยเศร้าและน้อยเนื้อต่ำใจกับรูปร่างหน้าตาของตัวเองที่ทั้งเหี่ยวทั้งย่น เช้าวันต่อมาจู่ๆเธอก็ได้รับของขวัญปริศนาวางอยู่หน้าบ้าน พอเปิดออกดูก็พบกับหน้ากากพี่เอก Heartrocker แล้วก็มีจดหมายแนบมาด้วยเขียนประมาณว่า คุณต้องการลบรอยเหี่ยวย่นและอยากหน้าใสเหมือนเจี่ยเฟยใช่หรือไม่ ถ้างั้นสิ่งนี้ก็ตอบโจทย์คุณ เพียงแค่คุณทำตามกฎดังนี้ 1. ห้ามสวมหน้ากากมากกว่า 2 ครั้ง ไม่ว่ากรณีใดก็ตาม 2. หลังใช้เสร็จต้องส่งต่อให้คนอื่นทันที ห้ามเก็บไว้ 3. ต้องเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ เธอเนี่ยก็คิดถึงสมัยที่ตัวเองเนี่ยยังเป็นสาวสวยแซ่บสู้ซ่ามีผู้ชายมารุมจีบ แล้ววันต่อมาเธอก็ลองใช้หน้ากาก ปรากฏว่าพอใช้เสร็จเนี่ยหน้าของเธอก็ดูอ่อนเยาว์ลง รอยเหี่ยวๆแก่ๆก็หายไปในพริบตา เธอเลยมั่นใจมากขึ้นเลยออกไปเดินโชว์ความสวยให้หนุ่มๆได้ดู แต่จู่ๆเธอก็นึกขึ้นได้ว่าเธอละเมิดกฎข้อ 2 ที่ว่าใช้เสร็จต้องส่งต่อให้ผู้อื่นโดยทันที แต่ความโลภเนี่ยมันครอบงำผ่านไปตั้งหลายวันแล้วไม่เห็นเป็นไรเลย ของดีแบบเนี้ยเรื่องอะไรจะแบ่งให้คนอื่น แต่แล้ว 2 วันต่อมาเธอก็ฝันร้ายเห็นแฝดตัวเองหนังหน้าเหี่ยว ตอนเช้าเธอตื่นมาเนี่ยใบหน้าของเธอก็ยังปกติอยู่ และเธอก็ได้นำหน้ากากไปทิ้งถังขยะเพราะหลอนเกิน แต่เมื่อเธอส่องกระจกก็พบว่าร่างกายของเธอเนี่ยเต็มไปด้วยตุ่มหนองน่าเกลียดน่ากลัว เธอทนไม่ได้เลยไปหยิบหน้ากากจากถังขยะแล้วเอามาใส่ เธอได้ละเมิดกฎขั้นรุนแรง จากนั้นก็มีมือโผล่ออกมาจากหน้ากาก แล้วก็ชากหนังหน้าเธอจนหลุดออกมาสยองมาก อยากเห็นเต็มๆต้องไปดูเองนะ ไม่เล่นทั้งครอบครัวตัวฉันอูอีอีอาถ้าใครไม่อยากโดนคำสาปก็พิมพ์มาว่าไม่รับคำสาปและส่งต่อคลิปนี้ไปให้อีก 10 คน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ